You're listening to KS Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment
พี่ปุ๊ก่อนละกันนะครับสำหรับตัว OR นะครับสวัสดีครับพี่ปุ๊
สวัสดีครับบอมครับ สวัสดีครับนักลงทุนครับ
สวัสดีครับเชิญเลยครับพี่
ครับก็สำหรับ OR นะครับเรายัง maintain neutral rating นะครับมีการปรับ target price ลงมานิดหน่อยนะครับประมาณ เก้าสิบ ตังค์นะครับลงมาอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดแปด บาทนะครับเพื่อ reflect earning ที่เรามีการคัดลงเล็กน้อยนะครับตาม การ delay ของปั๊มนะครับโดยโดยที่ OR เนี่ยมีการ revise down ตัว แผนในการขยายสถานีบริการนะครับจากเดิมเนี่ยที่หนึ่งร้อยสิบตัวในปีนี้นะครับจะลดลง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับมาเหลือ เก้าสิบห้า ตัวนะครับอันนี้เนี่ยเป็น ผลมาจากการที่การก่อสร้างเนี่ยทำได้ล่าช้าขึ้นจากในช่วงโควิดนะครับที่เกิดขึ้นในช่วงนี้นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยบริษัทยัง maintain ในเรื่องของการขยายคาเฟ่อเมซอนนะครับที่ สี่ร้อยยี่สิบ แห่งนะครับในปีนี้แล้วก็ อี วี Charging Station ที่หนึ่งร้อยแห่งในปีนี้นะครับโดยครึ่งปีแรกเนี่ยตัวเลขของการขยายขยายสถานีบริการเนี่ยทำไปได้เพียงแค่สามสิบแห่งเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครึ่งปีหลังก็ imply กันว่าต้องสร้างกันอีกหกสิบห้าแห่งนะครับในขณะที่ Cafe Amazon เนี่ยนะครับสร้างไปแล้วหนึ่งร้อยสี่สิบสองแห่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครึ่งปีหลังเนี่ยต้องสร้างอีกประมาณสักสองร้อยแปดสิบแห่งนะครับด้วยภาพตรงนี้เนี่ยเราก็มองว่า target ใหม่เนี่ยถึงแม้ว่าจะปรับลดลงมาแล้วก็ยังค่อนข้าง challenge นะครับแต่ว่าผู้บริหารเชื่อว่ายังคงสามารถ achieve ได้นะครับ OR ไม่ได้มีการปรับ expansion plan นะครับ target ในส่วนของปี สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม นะครับโดยยังคงไว้ที่ว่าจะขยายปั๊มปีละประมาณหนึ่งร้อยตัว Cafe Amazon ปีละประมาณ สี่ร้อยยี่สิบถึงสี่ร้อยห้าสิบ ตัวแล้วก็ Charging Station เนี่ยจะ ทำให้ขึ้นไปอีกสองร้อยตัวเป็นสามร้อยแห่งนะครับภายในสิ้นปีหน้า นะครับ โดยในส่วนของ มีในไตรมาสสองเนี่ยมีการเซ็นสัญญาในเรื่องของการต่ออายุสัญญากับ CPALL นะครับในในเรื่องของการให้ เซเว่น อีเลฟเว่น เนี่ยยังคงเป็นมาร์ทหลักนะครับในในในส่วนของปั๊มของ OR นะครับโดยการ ขยายสัญญาตรงนี้ออกไปเนี่ยไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของผลตอบแทนหลักๆนะครับก็คือยังคงเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับเพียงแต่ว่า OR เนี่ยขอสิทธิ์ในการที่จะเหมือนกับว่าเข้าไปร่วมพิจารณาในส่วนของ เซเว่น อีเลฟเว่น ที่จะมาส่งผลกระทบต่อ เซเว่น ที่อยู่ในปั๊มนะครับก็คือมีสิทธิ์ในการเหมือนกับว่า ป้องกันผลกระทบตรงนี้ หรือว่าทำ first right refusal ในการทำ เซเว่น อีเลฟเว่น ที่ที่จะมากระทบต่อยอดขายของสถานีบริการได้นะครับ โดยในส่วนของ ไอ พี โอ proceed นะครับก็ มีการระบุไว้แล้วใน ไอ เอ็ม ก็คงยังยังดำเนินหน้าต่อไปนะครับโดยในส่วนของ เอ็ม แอนด์ เอ เนี่ยก็คงจะใช้เงินจาก internal cash flow เป็นหลัก ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ยังอยู่ในช่วงของการ study แล้วก็เจรจาต่อรองนะครับ มีการ initiate ไอตัวพวก new investment new new business ใหม่ๆนะครับก็โดยหลักๆแล้วจะโฟกัสบน digital technology นะครับ mobility แล้วก็ อี วี chain นะครับรวมถึง lifestyle ต่างๆนะครับซึ่ง OR ก็จะไม่ไม่ไม่ทำเองไปคนเดียวนะครับเพราะว่า new business เนี่ยต้องการความเชี่ยวชาญแล้วก็แล้วก็ ประสิทธิภาพนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย OR ก็เลยจะ partner กับกับคนที่มีประสบการณ์นะครับยกตัวอย่างเช่นในในธุรกิจเทคโนโลยีเนี่ยเขาก็จะไปจอยกับ Bluebik นะครับ ที่ที่ที่กำลังจะ ไอ พี โอ นะครับเขาก็ในในส่วนของ mobility business เนี่ยเขาก็ไปซื้อหุ้นเพิ่มในในใน Flash Express นะครับตรงนี้เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการขยายได้นะครับ เรามีการ cut earning ลงมา หกถึงแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็อย่างที่เรียนก็คือ reflect ภาพของโควิดนะครับที่ทำให้เกิดการชะลอตัวใน การขยายสถานีบริการนะครับแต่อย่างไรก็ตามในปี สองพันยี่สิบสอง-ยี่สิบสาม เนี่ย earning ในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยลดลง แปดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า ยี่สิบสาม ไม่ได้ลดลงนะครับเพราะว่าเราเชื่อว่าจะค่อยๆ catch up ได้นะครับก็ยัง maintain neutral rating นะครับ target price ยี่สิบเจ็ดจุดแปด นะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นผลมาจากการที่ว่าเรารอ upside ในเรื่องของ เอ็ม แอนด์ เอ นะครับ เงินสำหรับ ไอ พี โอ เนี่ยมีมี มีการระบุชัดเจนนะครับว่าจะใช้ใน ประเด็นอะไรบ้างในโปรเจกต์อะไรบ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเพียงพออยู่แล้วเงินที่เหลือนะครับจาก free cash flow ตรงนี้เนี่ยก็จะสามารถทำ เอ็ม แอนด์ เอ ได้อย่างเต็มที่ก็เลยยังยังเชื่อว่ามี upside จาก เอ็ม แอนด์ เอ นะครับซึ่งจะอยู่ในธุรกิจทั้ง food แล้วก็ non food นะครับได้ valuation สูงกว่าธุรกิจ oil แน่นอนก็
ครับ
ยังเป็น neutral rating ครับ
อืมครับพี่ปุ๊ครับมี สองสามคำถามนะครับจากทาง Facebook แล้วก็ YouTube นะครับคุณแอนนะครับถามว่า OR ต่อสัญญากับ เซเว่น ถึงปีไหนครับ
ต่อไปอีกสิบปีครับก็คือสัญญาจะหมดอีกสองปีข้างหน้าปีสองพันยี่สิบสามเพราะฉะนั้นอีกสิบปีก็คือปีสองพันสามสิบสามครับ
อ๋อ โอเคครับแล้วก็การปรับเป้าลงของพี่ปุ๊เนี่ยนะครับในฝั่งของการขยายสาขาของตัวปั๊มเนี่ยนะครับปรับลงมาจากเท่าไหร่เป็นเท่าไหร่ครับพี่
จาก ในในโมเดลผมเนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดตัวนะครับ
อ่า
จะถูกปรับลดลงมาอยู่ที่เก้าสิบห้าครับ
โอ้โหโอเคได้ครับประมาณนี้แล้วก็มีอีกประเด็นหนึ่งนะครับถามพี่ปุ๊ว่าดูจากทรงตรงนี้เนี่ยอย่างที่พี่ปุ๊เคยพูดไปนะว่ากลุ่มพี่ปุ๊ตอนนี้หลายหลายตัวนะครับ earning คิว สาม เนี่ยดูทรงแล้วไม่ค่อยดีเนี่ยพี่ปุ๊เขามีคำถามถามตรงๆเลยก็ถามว่าคุณสินนะครับถามว่าขายก่อนเลยดีไหมครับ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยราคาหุ้นมันก็ลงมาส่วนหนึ่งแล้วนะครับแต่เชื่อว่า
อืม
งบเนี่ยที่ออกมาก็อาจจะยังเป็น negative sentiment ต่อราคาหุ้นต่อไปได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถ้าถ้าในตัวไหนที่มีกำไรเนี่ยก็เราก็อาจจะ lock in profit ไปก่อนแต่ว่าถ้าตัวไหนที่เป็นขาดทุนอยู่เนี่ยเราอาจจะถือข้ามไปเลยก็ได้นะครับเพราะว่าเราเชื่อว่าหลังจากโควิดจบนะครับซึ่งอาจจะอยู่ในไตรมาสสี่หรือว่าต้นไตรมาสหนึ่งปีหน้าเนี่ย
อืม
ผลประกอบการเนี่ยก็จะเริ่มกลับมานะครับ
ครับ โอเคน่าจะครบถ้วนนะครับวันนี้ประมาณนี้แล้วกันวันนี้ขอบคุณทางพี่ปุ๊มากครับ
ครับสวัสดีครับ